ก่อนอื่นขอขอบคุณมากครับที่กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 ครับ แต่เป็นทริปแรกสำหรับ CB300F ของผมนะครับที่ซื้อมา ยังไม่มีโอกาสที่จะออกทริปเลยครับ อันนี้เป็นทริปแรกที่จะเรียนรู้การขับรถและเรียนรู้การใช้กล้องนะครับ เพราะว่า อยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วก็เก็บความทรงจำอย่างที่ได้บอกไว้นะครับ ก็ทริปนี้จะพาไปเที่ยวที่บึงสแกงามนะครับ อยู่แถวๆมินบุรี รอยต่อระหว่างเขตคลองสามวากับมินบุรีนะครับ เป็นบึงน้ำที่ขนาดใหญ่ สำหรับ ใช้ออกกำลังกายกันนะครับ ก็จะ มาออกกำลังกายกันเยอะมากนะครับ ในช่วงวันเช้าและช่วงเย็นนะครับ สำหรับการเดินทางก็ระยะทางจากบ้านผมไปบึงสแกงามเนี่ย ไม่ไกลมากครับ ประมาณสัก 7 กิโลนะครับ เส้นบ้านผมเขาเรียกว่าคูขวา บึงสแกงามจะอยู่ คูซ้ายครับ เป็นถนนที่ขนานกันนะครับ ก็ออกเดินทางจากบ้านนะครับ ขับรถออกมาก็ เริ่มคุ้นเคยกับรถมากขึ้นครับ รถก็ ขับได้ง่ายขึ้นนะครับ อะไรที่เราต้องปรับก็ต้องปรับอย่างเช่น ปรับกระจก ปรับแฮนด์ ปรับการนั่ง ปรับคันเร่งในการขับขี่บนท้องถนนที่ต้องให้ความสำคัญและความปลอดภัยในการขับรถนะครับ ซ้ายขวาก็ต้องดูให้ดีครับ เราจะไม่ขับเร็วนะฮะ นะครับ ประกอบกับการใช้กล้องด้วย การใช้กล้องเนี่ยก็ต้อง มีทักษะนิดนึงก็คือ คอนโทรลกล้อง2ตัวก็พยายามทำให้ดีฮะ นะครับ เพื่อเรียนรู้ในการถ่ายทริปเวลาเราไปไหนไกลๆ เราจะได้ ถ่าย วิดีโอมาฝากพี่ๆน้องๆให้ชมกันนะครับ ก็เป็นการเก็บ สถานที่ท่องเที่ยวที่ผมได้เคยไปด้วยนะครับ กะจะเก็บไว้เรื่อยๆฮะ กะทำวันละคลิป2คลิปไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็ใช้ถนนคู่ขวานะครับ มาเรื่อยๆ ก็เลี้ยวซ้ายตรงเซเว่นนะครับ ประมาณสัก5กิโลจากบ้านนะครับ เพื่อไปถนนคู่ซ้ายนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆ บรรยากาศก็โอเคนะครับ รถก็โอเค ไม่ร้อนมากนะครับ วันนี้อากาศดี ฝนก็ทำท่าจะตก ก็ ทางเข้าบึงสะแกงามก็เลี้ยวขวาเข้าไปครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ซ้ายขวาก็จะเริ่มสังเกตว่า ก็จะเริ่มมีรถเข้ามาครับเนาะเริ่มมีรถเข้ามาเยอะละ คนเข้ามาออกกำลังกายกันเยอะครับช่วงนี้และเป็นช่วงที่เปิดจากโควิดด้วยนะครับ คนก็เลย มาวิ่งกันนะครับ มาปั่นจักรยาน สวน วารีภิรมย์หรือบึงมะขามเทศหรือบึงสะแกงามมี3ชื่อเลย เขาจะมีที่จอดรถให้ด้วยครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์นะครับ คนที่จะมาเที่ยวก็จะมาวิ่ง กับปั่นจักรยานเป็นหลักนะครับ วิ่งก็ประมาณรอบใหญ่ประมาณ4กิโลฮะ รอบเล็ก2กิโลครับ บรรยากาศก็จะ ดีครับร่มรื่นนะฮะ สองฝากฝั่งก็จะมี ปลูกต้นไม้เริ่มโตละ ผมมาเริ่มวิ่งตั้งแต่ยังไม่โตเลย ส่วนการขับขี่บนท้องถนนก็ นะครับ ก็ ขับด้วยความระมัดระวังฮะ ดูกระจกซ้ายกระจกขวาดูด้านหลังดีๆ ต้องมีสติในการขับรถนะครับ เพราะว่า มอเตอร์ไซค์มันเป็นอะไรที่ ถ้าเราประมาทเนี่ย มัน เขาเรียกว่า เนื้อหุ้มเหล็ก มันก็พอเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างมันจะ ร่างกายเราจะได้ผลกระทบโดยตรงนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นงั้น ไม่เหมือนเราขับรถยนต์เนาะ เหล็กมันช่วยกันเนื้อเราก่อนกันตัว แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่แกนล้มอะไรกันเนี่ยเพื่อ safety เนาะ ก็ขับโดยความไม่ประมาทนะครับ ก็ดู ซ้ายดูขวาอะไรให้ดีครับ ก็อย่าเล่นโทรศัพท์ด้วย ผมเห็นหลายท่านนะขับมอเตอร์ไซค์เล่นโทรศัพท์อยู่ ก็น่าจะ อันตรายนิดนึงนะครับ นี่ครับ น้องควายเผือกนะฮะเป็นครอบครัว ที่น่ารักครับเห็นมาตั้งแต่ หลายปีแล้วตั้งแต่ผมมาวิ่งใหม่ๆนะครับก็ตอนนี้มีลูกหนึ่งตัวเห็นไหมครับก็จะเป็นที่ เป็นจุด สนใจที่ เวลาคนที่มาที่บึงเนี่ยก็จะเขาเรียกว่า แวะทักทายแวะถ่ายรูปอะไรกันนะฮะ ถ่ายรูปกันนะฮะก็สวยครับ เป็นควายเผือกที่สวยฮะ นะครับน่ารักกำลัง กินหญ้าอยู่เลยเนาะ มีรปภ.รักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับ ก็ดีมากเลยครับเนี่ย ก็เนี่ยก็จะมีคนมาวิ่งปั่นจักรยาน อะไรต่างๆเนี่ยเหมาะสมมากนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีจักรยานให้เช่าด้วยถ้าคนไม่มีเนาะ รถมาจอดแล้วก็ไปเช่าจักรยานมีร้านค้ามีอะไรครบครับ เสร็จแล้วก็ ลองขึ้นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น สะพาน ข้ามนะครับ ข้ามบึงไปเลยเนาะ ไปถนนอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่า พอคนที่มาเที่ยวเขาออกกำลังกายแล้วก็จะมาเที่ยวตรงสะพานนี่ครับ พาลูกพาแฟนมาเที่ยวตรงนี้มาถ่ายรูปกันมันสวยมากครับเวลาตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ย อากาศก็จะดี แสงก็จะดีครับนี่ผมก็ ใช้โกโปรถ่ายแล้วมันอาจจะไปแวบมาครับเป็น มือใหม่นะเป็นมือใหม่สำหรับการถ่ายต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ลำดับภาพยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของบึงสะแกงามนะครับซึ่งดีมากเลยครับอากาศดีฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆบึงนะครับที่เขา พาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับ มามีของเล่นอะไรต่างๆเห็นไหมฮะจะมีของเล่น ให้น้องๆได้เล่นรอบๆบึงเลยแล้วก็ คือบรรยากาศมันจะ ลมมันจะพัดตลอดเวลามันก็จะไม่ร้อนนะครับ ก็ ช่วงที่แนะนำมาคือช่วง6 โมงเช้าถึง8 โมงครับอีกช่วงหนึ่งก็4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นฮะก็จะเป็นรถช่วงรถเยอะครับ ถ้าใครมาก่อนก็จะจอดได้ที่ลานแต่ใครมาทีหลังก็มันจะล้นลานออกไปก็จะเป็นจอดตามข้างถนนฮะซ้ายขวาอย่างที่ผมทำคลิปไว้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็โอเคพอจำได้นิดนึงนะฮะมันจะมี บึงน้ำบึงใหญ่สมัยก่อนเลยฮะบึงหนึ่งนะครับบึงใหญ่มากเขาเรียกว่า คนแถวนั้นเขาเรียกว่าเรือนแพนะครับแต่ผม ขับรถออกมาเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่า เรือนแพมันอยู่ตรงไหนครับเรือนแพอยู่ตรงไหนเอ่ยก็ หลายคนก็มองว่าขับมอเตอร์ไซค์มันอันตรายครับก็ใช่ครับอันตรายจริงแต่ว่าใจหนึ่งก็อยากทำตามความฝันที่อยากทำนะอยากจะขับมอเตอร์ไซค์ไปทริปฮะมันอันตรายจริงครับแต่ถ้าเรามีสติ เราขับไปด้วยความปลอดภัยไม่ประมาทเนี่ยผมเชื่อว่า เราไม่น่าจะเป็นอะไรครับใช่ครับ ของก็จะมีสั่งของมาเพิ่มเติมนะครับก็จะมี พวกชิวหน้าพวกกระเป๋าข้างอะไรต่างๆเนี่ยคงซื้อไม่แพงมากครับ เอาไว้ออกทริปไกลๆก็มีแผนว่าจะไปพิษณุโลกเนาะไปหาพี่คนหนึ่งที่เราไม่เจอมานานละครับ ก็กำลังสะสมประสบการณ์การถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยให้มุมกล้องเป็นยังไง แบตจะอยู่ได้นานไหม วิธีการ control กล้องขณะขับรถอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือให้ safe ที่สุดเวลาถ่ายคลิปครับก็คือ ลอง จอดรถแล้ว ลองหาในแมปผมจำซอยไม่ได้ครับผมไม่ได้มา 5-6 ปีแล้วฮะ ก็โอเคพอจำได้แล้วก็ลองเสี่ยงดูครับอ๋อ ก็ขับรถ เลยไปอีกครับทางเข้ามันจะมีบอกว่าเรือนแพเขาเลยก็ลองย้อนกลับมาและลอง เสี่ยงเข้าไปดูครับทางเข้าก็ประมาณสัก2 กิโลกว่าๆนะครับ แล้วเป็นบึงน้ำใหญ่มากเลยครับ ทานไปด้วยนะฮะแล้วก็ดูเขาเล่น ที่นี่เขาจะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งคือเล่นเจ็ตสกีถ้าจำไม่ผิดเนาะ กิโลกว่าๆก็เข้าไปเนี่ยก็จะเป็น เมื่อก่อนมันเป็นที่พักเป็นร้านอาหารเนาะร้านอาหาร บรรยากาศเรือนแพเนี่ยมันจะเป็น สมัยก่อนน่าจะเป็นร้านอาหารที่ลงไปในแพได้ครับก็อาหารอร่อยครับบรรยากาศดีฮะแต่ตอนนี้เนื่องด้วย สถานการณ์โควิดก็อาจจะต้อง รอเปิดนิดนึงนะครับมันก็ช่วงนี้ช่วงฝนตกเยอะด้วยน้ำก็เลยเยอะนะครับตามที่เห็นภาพครับ เดี๋ยวเราลองไปดูครับตัวเจ็ตสกีเนาะก็เดี๋ยวขอขับขึ้นไปนิดนึง ครับนี่ครับอ๋อใช่แล้วครับก็จะมี คนเอารถมาจอดเห็นไหมครับเพื่อจะมาเล่นเจ็ตสกีกันนะครับบรรยากาศ ก็หาที่จอดลำบากนิดนึงครับเพราะยังไม่มีที่จอดเป็นทางการ เอาขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยครับอ๋อนี่ มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวเอาไปจอดคู่กันเลยครับ จอดคู่ก็ต้องระวังเนาะ ก็เก็บข้าวของให้ดีครับ เนี่ยครับผมก็เลย ลองลงไปทางที่เขาไปดูกันนะครับ ก็จะมีคนเริ่มเอาเจ็ตสกีมาเล่นแล้วละครับเนี่ย มีหลายคนเลยครับ เนี่ยครับก็น่าสนุกดีครับ ก็มีอยู่หลายก๊วนเลยครับ เขาจะมีเป็นแพเนาะเป็นแพแล้วก็ คนก็ไปนั่งในแพกันแล้วก็เอาเจ็ตสกีไปเล่น โหผมว่าบึงนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากครับ นะครับ ขุดลงไปลึกมากเลยครับเมื่อก่อนเขา มีคนที่เขาเล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังว่าใช้ดินเยอะมากครับ ก็จะมีคนเริ่มเอาเจ็ตสกีมาเล่นแล้วละครับเนี่ย มีหลายคนเลยครับ เนี่ย ครับ ก็น่าสนุกดีครับ ก็ รอติดตามผมก็พยายามจะเก็บคลิปแล้วก็เก็บรูปเก็บ บรรยากาศมาฝากเพื่อจะเก็บ เอาไว้ดูไว้ตอนเราแก่ๆด้วยครับก็อยากจะทำทริปสักครั้งหนึ่งเพราะหลายหลายปีมาก็ไม่มีโอกาสได้ทำอะครับ ก็พอมีโอกาสได้รถมาก็เริ่มความฝันก็เริ่มละว่าจะทำอะไรดีอะไรอย่างนี้ครับ เนาะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 6 นะครับสำหรับ การออกทริปครั้งแรกของ CB300F นะครับ คนที่มาก็คือมาเล่นเจ็ตสกีซะส่วนใหญ่ฮะ ก็ จะมีเจ็ตสกี มาเล่นที่บึงเพราะบึงเนี่ยใหญ่มากครับ บึงใหญ่มากครับบึงใหญ่กว่าบึงสแกงามอีกครับแต่ว่าน้ำค่อนข้างจะลึกและอันตรายนะครับ ก็ ท่านที่มีเจ็ตสกีก็มาเล่นที่นี่ได้นะฮะ ครับ เสร็จแล้วก็ลองขับรถมาดูครับขับรถมาดู วนไปอีกฝั่งหนึ่งครับบรรยากาศ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นเรื่อยๆไปเปื่อยๆครับมันก็จะเป็น สองข้างก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของการ มาเที่ยวบึงก็จะเห็นอีกมุมมองหนึ่งก็จะสวยไปอีกแบบครับ เสร็จแล้วก็ลองขับรถมาดูครับขับรถมาดู วนไปอีกฝั่งหนึ่งครับบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่ง สองข้างก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของการ มาเที่ยวบึงก็จะเห็นอีกมุมมองหนึ่งก็จะสวยไปอีกแบบครับ ก็ พอเห็นแสงสวยๆก็จะขออนุญาตถ่ายรูปรถตัวเอง เป็น Honda CB300F นะครับ ผมเพิ่งซื้อมามือสองครับ ไม่มีตังค์ซื้อมือหนึ่ง ก็ มือสองนี่คุ้มมากเลยครับ รุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดได้สภาพดีมาเนี่ย สีสวยๆนิดนึงนะฮะ ไมล์น้อยๆครับ เราดูแลดีๆเนี่ย ราคาถูกกว่ามือหนึ่งเยอะนะครับ มือหนึ่งประมาณ130,000นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 4-5 หมื่น 60,000 แล้วแต่สภาพแล้วแต่ปีนะครับ ก็ ผมลองใช้งานมาดูสัก 2 อาทิตย์ละ ก็ลองเป็นรถที่ดีครับเป็นรถที่เชียร์เลย ราคาไม่แพงนะครับ ดูแลรักษาง่าย สามารถเข้าศูนย์ที่ไหนก็ได้ ของ Honda นะครับ แต่ถ้าเป็น 500 cc ต้องเข้า Big Wing อย่างเดียวเนาะ กับอู่ข้างนอกครับ แต่เนี้ยเราเข้าศูนย์ Honda ที่ไหนก็ได้ครับ 300 cc นะครับ ดูแลง่ายครับ ขับง่ายด้วยครับ รถก็ไม่เชิงว่าหนักมากครับ เนี่ย เวลาขับไปทางฝุ่นทางอะไรทางลูกรังต่างๆ ก็รถ คือผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือรถรุ่นนี้มันเป็นโช้คอัพดีมากเลยครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ขนาดไม่ใช่ upside down เนาะเหมือนรุ่นใหม่อ่ะ ก็ยังโอเคเลยครับ เพราะเราขับมาเร็วมากเนาะถ้าขับเร็วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ครับ ก็เนี่ยเป็นบรรยากาศ แสงสวยๆก็ขอเก็บรูป เอาไว้สักพักหนึ่งฮะเอาไว้สัก ส่วนหนึ่งเพื่อเราจะได้เก็บเป็นที่ระลึกนิดนึงฮะว่านี่เป็นทริปแรกสำหรับ CB300F นะฮะ ส่วนท่านที่ถามมาเรื่องรถตู้นะครับรถตู้กำลังรอเรื่องเอกสารอยู่ครับพอดีคันที่ผมลงเนี่ยต้องรอเอกสารนิดนึงฮะผมต้องเปลี่ยนคันนิดนึงฮะ <laughs> ผมสั่งแหลกอะไรไว้ด้วยก็ ต้องรอไว้นิดนึงนะครับ เร็วๆนี้แหละคงจะได้ลงมานะครับแล้วคงจะได้ทำคลิปต่อทำ camper van นะครับ อะไรต่างๆโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆผมก็สั่งมาแล้วสั่งมาเตรียมไว้แล้วครับแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ย ก็คงทำเป็น camper van ง่ายๆครับคงไม่ยากมากนะครับ ตอนนี้ก็มี2อย่างทำ camper van กับออกทริปมอเตอร์ไซค์นะครับ อยากจะ ทำทั้ง2อย่างนะครับก็คืออาจต้องใช้เวลานิดนึงฮะแต่ว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับสำหรับ คนงบน้อยอย่างผม <laughs> ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ช่วงนี้ครับ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ช่วยติดตาม channel ของผมครับ ก็ผมตั้งใจทำมาเพื่อจะ 1ท่องเที่ยวอะไรต่างๆให้ความรู้ถ้าเท่าที่ผมให้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นคลิปท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับยานยนต์นะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบรถยนต์มอเตอร์ไซค์แล้วก็การท่องเที่ยว3อย่างนี้ก็เลยลงตัวไว้ที่ Channel MOTO9 ตัวนี้นะครับก็มันก็จะเป็นมีหลายๆเรื่องมาปนกันนิดนึงฮะ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามและเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ